มาถึงหยิบชุดเลยว่ะ ให้ทายว่าจะทำอะไร โอ้ยวันนี้มาแนวแปลกเว้ย มาแนวน่ารักค่ะ
กุ้ง
กุ้งนะคะมีก็มักจะทำให้ กาแฟหรืออะไรวะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เชื่อว่าเป็นกาแฟ
โอเคยังคุณเดี๋ยวสูงกว่านี้เดี๋ยวมันแข็ง
ไม่ต้องทำเป็นรู้มากได้ปะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะพอเราคลุกเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคือไข่กุ้ง อันเนี้ยโอ๊ยกำลังพูดอยู่
อย่าเยอะดิ
ทำไมอ่ะ
มันจะเลี่ยนป่ะ
ก็ทุกทีก็กินแล้วเลี่ยนไม่ล่ะ
ไม่กินไปนี่กี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่รู้สึกเลี่ยนเลย
ใช่เพราะอร่อย เอมิกาเข้าครัวค่ะวันนี้นะคะเราจะทำเมนู spread shrimp หรือ shrimp spread เมนูนี้เนี่ยมีมักจะชอบทานตอน breakfast นะคะหรือว่ายามบ่ายๆเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะเราก็จะเอากุ้งของเราเนี่ยนะคะมาวางบนกระดาษซับนะคะเพื่อที่เราจะซับน้ำของนางออกเวลาเราเอาไปทอดเราก็จะแบบว่า ไม่กระเด็นกระดอนเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะหั่นให้เป็นแบบชิ้นเล็กๆๆๆๆแบบพอดีคำน่ารักน่ารักหัวเราไม่เอา
หัวไม่เอาแล้วหัวเอาไปทำอะไรได้บ้าง
เคยทำมาเอาไปผัดกับข้าวปะหรือไม่ก็ไปทำให้มันกรอบๆแล้วก็กิน เอาอีกแล้วเสียงนี้
ตอนนี้
Morning
ครับ
โอ้หน้ายังตุ๋ยอยู่เลยจ้า
ง่วงอ่ะ
กินข้าวไหมคะ
หิวมากเลย
อุ้ยวันนี้
เดี๋ยวนะมาถึงหยิบชุดเลยว่ะ รู้หรอว่าทำอะไรวันนี้ ให้ทายว่าจะทำอะไร โอ้ยวันนี้มาแนวแปลกเว้ย มาแนวน่ารักค่ะ
กุ้ง
กุ้งอะไรจ๊ะ
มีกุ้ง ขนมปัง
มาถึงก็น่ารำคาญเลยจ้า ยังไม่ตื่นใช่ไหมเราน่ะ
ไม่ตื่นเลย
อยากทำอะไรไหม
กาแฟลำไทย
เขา กุ้งนะคะมีก็มักจะทำให้ กาแฟหรืออะไรวะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เชื่อว่าเป็นกาแฟ
มาแล้ว ให้เข้าทำอะไรมั่งอ่ะ
ทำ อ่ะหั่นกุ้งอ่ะ
โอเคคัดก่อนแป๊บเดียวแบบ
ไม่เอาสกปรก เนื้อหั่นยังไงอ่ะ
หั่นชิ้นเล็กๆเหมือนที่เขาทำอะค่ะ
อืม
ทำได้ไหม
อย่างนี้เหรอ
เก่งมากค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงกุ้งก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปตรง grill อ่ะอันนี้นะคะมี่ก็จะใส่ chili powder นะคะแล้วก็มีปาปริก้า
ทำไมต้องใส่ผงพริกอ่ะ
ก็จะได้มีรสชาติจัดจ้านเพราะเราเป็นคนซูซ่า
ปาปริก้า อ๋อ
แล้วก็พริกไทยนะคะ เสร็จแล้วก็เกลือ
ต้องทายรสชาติเป็นไง
เราเน้นแบบออกเผ็ดนิดนึงเวลาเรากินเราจะได้แบบไม่เลี่ยน แล้วก็มีผงกระเทียมเราก็อยากได้กระเทียมจริงๆสับให้หน่อย
อ๋อ
ทำได้ไหมโอเคแล้วเราก็มาคลุกนี่นะคะ
เฮ้ยซอยเก่งว่ะ
เรื่องซอยนี่สบายมาก ซอกไหนซอยไหนตรงไหนมีรูจัดหมดแหละ รอด
ให้มันโดนกระเทียมด้วย
โดนแล้ว
ระหว่างนี้ที่นี่จะเอากระทะขึ้นมานะคะ วันนี้เรามาในธีมฟ้าเขียวกระทะเราก็ต้องเขียวตาม ต่อไปเราจะมาทำที่เตาแล้วนะคะ จุดเตาก่อนอันดับหนึ่ง olive oil นิดนึง นิดไม่นิดนะ แล้วก็เนย เสร็จยังคะ คลุกให้เข้ากันเสร็จนะคะแล้วก็พอเนยละลายเริ่มแบบซูซ่านะคะก็เอากุ้งลงได้เลยค่ะ กุ้งลงเลยจ้ะรอกล้องจ้ะ
ทั้งหมดนี้ใช่ไหม
ทั้งหมดจ้ะจะเหลือไว้สักชิ้นหนึ่งก็ได้กล้องอยู่ด้านโน้นที่ด้านนี้จ้ะ
หนามากที่ไหน
สวยงาม
เอ๊
แล้วเราก็ผัด จนนางสุกนะคะ
เขาคลุกเองเขาคลุกเองเขาคลุกเอง
คลุกไปจ้ะคลุกไปคลุกไป คลุกไป ไปไปไปคลุกสิจ้า cooking you know
ก็ กุ้งก็อยู่ถ่ายอยู่อ่ะอ๋อ
ก็ จะถ่ายตอนแล้วทำเป็น
อ๋อ
คิดว่าถ่ายกระทะนิ่งเหรอกุ้งนิ่งเหรอ
ก็เอามือออกไปหน่อยสิก็ มันทำไม่ได้ โอเคยังคุณ
สุกยังคะ
น่าจะสุกแล้วนะ
แน่นะ
เนี่ยเดี๋ยวสุกวันนี้เดี๋ยวมันแข็ง
ไม่ต้องทำเป็นรู้มากได้ปะ อธิบายให้คุณผู้ชมฟังด้วยว่าทำอะไร
ไม่รู้ไม่ได้ทำอะไรทำตามคำสั่งอย่างเดียวตอนเนี้ย
เก่งมากผัดได้ดีมาก
โอ
กุ้งกำลัง้ดีมาก
ย
พอเราได้เสร็จนะคะเราก็เอานางมาใส่ถ้วยไว้ โอ้โหข้อมือต้อง
อ่ะก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเวลาใช้ข้อมืออยู่ก็อะไรหนักๆอยู่ก็ไหวอยู่แล้วไง ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่ค่อยเจอเลยนะ
อ่ะแล้วเวลาอยู่จับไง
แล้วก็
ไม่เล่นใช่ไหม ทิ้งไว้กลางทางอีกแล้ว ทิ้งไว้กลางทาง
ที่จริงก็คืออยากให้กุ้งมันแบบว่า หายร้อนนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราใส่มายองเนสพวกนี้ถ้ามันร้อนแบบขนาดนี้เดี๋ยวมันจะละลายแล้วมันจะเป็นน้ำเยอะเกินไป
เป็นน้ำ เออมันจะไม่อร่อย
แล้วเราก็รอให้แบบว่า ควันนางออกมาให้นางคลายตัว องค์จงมาองค์จงมา เราไม่ทักดูเรา
เจ็บคอเลยอ่ะ
เมื่อคืนนอนหลับสบายดีไหมคะ
นอนดึกอ่ะเมื่อคืนอ่ะตี 4
ทำไมอะคะทำอะไรอะคะ
กังวลเป็นห่วงแมนนี่
ไม่ใช่คุณเล่นเกมอยู่ เล่นเกมถึงตี 3เอาพูดถึงรายการคุณหน่อยสิคะ
งานแบกพี่หน่อย
แปลว่าอะไรอะ
ให้คนมาเล่นเกมด้วยคือเป็นคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ได้เล่นเกมเก่งมาก
ที่เล่นเกมขนาดนี้แล้วก็ไม่เก่งเหรอ
ไม่ก็คือบางเกมใหม่ไม่เล่นอย่างเช่น PUBG
แต่ฉันคุยกับคนที่มาเล่นนะเขาบอกว่าแบบทำไมพี่ซีอ่อนจังวะซีอ่อนจังวะ
Free Fire อะไรอย่างเงี้ย เขาเล่นกันประมาณ 4,000 5,000 เป็นหมื่นชั่วโมงไอเพิ่งเล่นอยู่6 วัน
อ๋อก็เลยอ่อนแล้วมันมีแบบอะไรจุดมุ่งหมายเพื่อ
เพื่อที่ถ้าเขาทำชนะ challenge ได้เขาได้ตังค์ 5,000
ใครจ่ายอ่ะ
ต้องเป็นเงินยูสิ
ทำไมวะ งงปะอ่ะมาพูดเรื่องกุ้งดีกว่าเดี๋ยวกลับมาเรื่องตังค์เดี๋ยวมาคุยกันก่อนอ่ะกุ้งพอแบบว่าสักนิดนึงเราก็ใช้มายองเนสนะคะซึ่งนี่ชอบใช้ QP อันนี้ของญี่ปุ่น มันแบบละมุนแล้วก็เค็มๆดี ใส่ไปแล้วอันนี้ก็จะเป็น QP เหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบเหมือนแบบเผ็ดหน่อย
อย่าเยอะดิ
ทำไมอ่ะ
มันเลี่ยนปะ
ก็ทุกทีก็กินแล้วเลี่ยนไหมล่ะ
ไม่กินแมนี่กี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่รู้สึกเลี่ยนเลย
ใช่เพราะอร่อย อ่ะเสร็จแล้วนะคะพอเราคลุกเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคือไข่กุ้ง อันเนี้ยโอ๊ยกำลังพูดอยู่ไข่กุ้งเนี่ยใส่เข้าไปแล้วมันจะเพิ่มรสชาติมันจะทำให้ทุกอย่าง perfect ทุกอย่างเลย
ก็มีกรุบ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 นิดนึง
ใส่ มันจะกรุบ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 
ไหนมาชิมหน่อยสิ
ไปปิ้งขนมปัง เก่ง
ยังไม่ได้ปิ้งเลย
ชิมก่อน ชิมได้ไหม ขอชิมหน่อย อันนี้นะคะ It's แบบ very good
แม่เนี่ยหน้าตาเขาไม่พร้อมเลยอ่ะเขาหล่อไหมอ่ะ
หล่อมากเลยลูก
จริงเหรอ หล่อแค่ไหนอะแบบเห็นแล้วมีอารมณ์เลยไหม
มี
อารมณ์รัก
อารมณ์เสีย
แล้วนี่กินแล้วเป็นไงบ้าง อืม อร่อย
เอาล่ะ ใส่มายองเนสอีกไหม
ไม่เอาแล้ว อย่างนี้พอแล้ว
ทีหลังทำเองไหมหรือ
ทำเองไม่เป็น
ติเก่งติเก่งถ้าใครอยากได้นักติกลับไปที่บ้านเอาเลยจ้าคนนี้เลยจ้าทำเองไม่ได้เลยนะแต่ติเก่ง
อืม
โอเค ใส่เข้าไปเนี่ยเห็นไหมคะมันง่ายมากอันนี้เป็นเมนูที่แบบทำได้เร็วแล้วก็แบบออกจากบ้านได้เลยเวลาเราเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็อร่อย
อืม อืม อร่อยมาก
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 คุณผู้ชมค่ะอร่อยจริงๆนะคะ
ยิ่งพอใส่พาสเล่เข้าไปเนี่ยมันจะมีความหอมแบบ อร่อย
เชื่อฉันเถอะว่ามันอร่อย
เมนูนี้ชื่อว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่า shrimp spread ขอชิมหน่อยได้ปะ มันเก่งนี่วะ กินเสร็จยังไปล้างจานให้หน่อย ไปเร็วๆ ไปล้างจานด้วยค่ะ
อืมคงกำลังกินอยู่อ่ะ
ใครที่อยากจะทำตามนะคะทำตามง่ายๆเลยค่ะรับรองว่าอร่อยแน่นอนนะคะกับเอมิกาเข้าครัวค่ะอร่อยไหมคะคุณ โอ้โหปากใหญ่มาก
อืม อร่อย
ขอกินคำสุดท้าย